พี่กี้เองก็ดูเหมือนรู้ทิศทางรู้ชะตาแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะโดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยเขาก็เป็นคนแรกเลยค่ะที่ทวีตแสดงความยินดีฝากเนื้อฝากตัวกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเขาเองก็เริ่มขยับครั้งใหญ่นะคะโดยการขยายกฎอัยการออกไปนะคะแล้วก็สั่งระดมคนเพิ่มด้วยนะคะซึ่งคำสั่งนี้ก็จะอยู่ยาวๆไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด เลยนะคะซึ่งจะเป็นช่วงหลังจากที่ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในช่วงมกราคมค่ะก็เตรียมพร้อมนะคะสำหรับเซเลนสกี้ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะแต่ส่วนที่ขยับในล่าสุดเนี่ยก็เป็นการป้องกันน้ำท่วมบ้านนะคะน้ำทะลักเข้าบ้านแน่นอนค่ะเวลานี้นะคะก็ต้องหากระสอบทรายมากั้นไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทางด้านของปูตินกับทรัมป์เนี่ยก็เดินหน้านะคะที่จะเจรจากันได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่สำคัญเกิดขึ้นเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะเป็นประธานาธิบดีที่ปลอดไม่ต้องการสงครามอีกต่อไปแล้วนะคะจะเป็นประธานาธิบดียุคใหม่นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเพนตากอนเนี่ย เป็นกองทัพที่ทันสมัยที่สุดในโลกได้แต่โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มันก็ได้นะคะเก็บเอาไว้เป็นประดับบารมีบ้านเอาไว้สวยๆนะคะจะดีกว่าค่ะเพราะว่ามันคือคอสทั้งนั้นเลยนะคะมันคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยถึงแม้ว่าจะขายของได้ก็ตามแต่มันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะคะเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยรัสเซียก็บอกนะคะว่าทรัมป์เองเป็นพ่อค้าค่ะเพราะฉะนั้นเขาดีดลูกคิดแล้วนะคะว่าอะไรที่มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะการที่ไปหน้าใหญ่ใจโตนะคะไปยุ่งกับคนอื่นนะคะมันไม่ได้ทำให้อเมริกากลับมาร่ำรวยได้นะคะเพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆ อี ยู นะคะ NATO นะคะ ยู เอ็น ต่างๆเนี่ยนะคะก็จะลดน้อยถอยลงค่ะสำหรับการสนับสนุนของโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดส่วนทางด้านของโจไบเดนมีข่าวออกมาแล้วนะคะกับกามาลาแฮร์ริสเนี่ยจะฝากรอยเท้าเอาไว้ด้วยการจะมอบเงินภาษีก้อนโตถึง หกพัน ล้านเหรียญนะคะรีบค่ะที่จะส่งมอบให้เซเลนสกี้ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะมาในเดือนมกราคมนะคะมีเวลาอีกสองเดือนค่ะก็รีบๆให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็จะอดนะคะเพราะว่าไบเดนเองเนี่ยเขาก็เป็นคนทำข้อเซเลนสกี้ออกมากับมือเลยนะคะเมื่อสองปีที่แล้วค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เห็นผลลัพธ์กันไปแล้วนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เป็นอันว่าไบเดนเนี่ยไปก่อนเซเลนสกี้ด้วยซ้ำไปนะคะรวมทั้งเพื่อนๆผู้นำในยุโรปค่ะและก็ผู้นำญี่ปุ่นในเอเชียบ้านเราด้วยนะคะก็ทิศทางกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะหวังว่าอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็กลุ่มขั้วโลกใหม่ก็กำลังขึ้นมาแทนที่นั่นเองค่ะ